ว้าว พิธีกรชื่อดังภูมิใจในตัวลูกสาวได้เต้นนำขบวนพาเหรดที่ดิสนีย์แลนด์ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนเป็นแม่แบบสุดๆเมื่อน้องเบลล่าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนิง สไรฉัตรพิธีกรชื่อดังได้ไปเต้นร่วมขบวนของสวนสนุกระดับโลกอย่างดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกง โดยแม่หนิงได้ออกมาโพสต์คลิปของลูกสาว พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ภูมิใจกับเบลล่ามากๆนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเต้นในขบวนดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง เดิมต้องเต้นเมื่อวานพายุเข้ายกเลิกทุกสิ่งสุดท้ายก้อย and ทีมดีพีก็สู้สุดพลังจนเราได้มาเต้นวันนี้ ขอบคุณที่ก้อยครูฝ้ายรอรอ at Dance Plus Academy ที่มอบโอกาสดีๆให้เบลล่าเป็น dance leader ให้กับน้องๆในทีมนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมาเต้นในดิสนีย์แต่พวกเราดีพีก็ทำได้ขอบคุณ ดิสนีย์ที่เชื่อมันในทีมเราด้วยค่ะ